ประสบการณ์เดทกับฝอครั้งแรก ตดให้ฝอดม <laughs> คักบ่อีบึง ข้อยก็เป็นคนแบบ ข้อยเป็นคนที่แบบจังไห้เด้พี่น้องแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า กะโลกกะล่น ข้อยบ่ได้สนนะข้อยคิดว่าข้อยเป็นตัวของตัวเองตอนนั้นก็คือ สิมักก็มักบ่มักก็แล้ว ให้เขาเห็นขี้พืชโลดเนาะตอนที่ว่าเดทกันครั้งแรกเนี่ยสิไปต่อก็ให้มันเห็นกันว่าสิไปต่อถ้าสิเลิกก็ให้มันเลิกเนาะช่วงนี้แหละ เต็มที่พี่น้องจัดเต็ม <laughs> มันสิมักก็มักมันบ่มักก็บ่มักมันสิเลิกก็ให้มันเลิกช่วงนี้นี่แหละคือในใจเขาเนาะ
ค่ำมืดดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอนพี่น้องอยากกิน สิเฮ็ดตำพี่น้องสิเฮ็ดยำแซลมอน ได้กุ้งมาแหน่ สิยำใส่ข้าวโพด อันนี้แหละเป็นหัวสวีทที่ใส่ตำแทนหมักหุ่ง หมักนาวแล้วก็ได้เส้นมานำพี่น้องอันนี้เป็นเส้นข้าวปุ้น ของไทยนะนี่เด้ มาม่า ก็สลัดกรอบ คิดอยากก็พี่น้อง สิเฮ็ดกินแซ่บๆโลด
หลังจากนั้นก็เอาหมากข้าวโพดของเฮาลงไปต้มเนาะซื้อหมากข้าวโพดมานี่4ท่อนในแม่น25,000กีบก็ประมาณ50บาทพี่น้องแล้วเฮาก็เอาเส้นของเฮาลงไปลวกเนาะเส้นอันนี้นะมันเปื่อยไวๆพี่น้องเพราะฉะนั้นคือบ่ต้องลวกโดนเนาะหลังจากนั้นก็จะเอากุ้งของข่อยลงไปลวกอีกเทื่อนึงแล้วจะเป็นหัวสวีทที่ข่อยใส่ตำแทนบักหุ่งก็จะเอามาสับๆๆพี่น้องเอามาขูดเป็นแบบนี้พี่น้องเอามาขูดเป็นเส้นๆคือเส้นบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละพี่น้องก็คือใส่ตัวนี้แหละที่จะตำแทนบักหุ่งแต่ละมื้อก็คือแซ่บอยู่พี่น้องแล้วก็สิมาซอยแซลมอนของเฮาเนาะแซลมอนตัวนี้มันได้มาในราคาที่เขาจะลดราคาพี่น้องได้มาในราคา3พาวเนาะก็ประมาณ 75,000 กีบหรือประมาณ140บาท50บาทประมาณนี้พี่น้องแล้วแต่เรทเงินของแต่ละมื้อจะบ่เท่ากันเนาะก็จะมาเริ่มตำส่วนตำข่อยใส่บักพริกแห้ง3หน่วยพริกดิบ3หน่วยใส่กะปิแบงนัวน้ำตาลกระเทียมลงไปพี่น้องข่อยจะบ่ใส่หลายเพราะว่าข่อยบ่มักเผ็ดนะพี่น้องตำทุกอย่างให้เข้ากันเนาะหลังจากนั้นก็ใส่หมักเลนลงไปแล้วบางคนก็ใส่มะเขือเขือบางคนก็ใส่มะเขือพวงเนาะแล้วแต่เนาะแต่ละคนก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะก็คือใส่ลงไปตำทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะหลังจากนั้นก็คือบีบมะนาวลงไปข่อยใส่มะนาวหน่วยนึงเต็มๆเลยพี่น้องเพราะข่อยเป็นคนที่ว่ามักกินส้มเนาะหลังจากนั้นคือใส่ปลาแดกลงไปจุดหลักจุดสำคัญก็คือปลาแดกเนาะถ้าปลาแดกแซ่บก็คือตำเฮาแซ่บหลังจากนั้นเฮาก็จะเอามะข้าวโพดของเฮาออกมาซอยทุกคนข่อยจะซอยเป็นเฟียงน้อยๆแบบนี้ข่อยมักกินก็ข้าวโพดเนี่ยนะทุกคนบางคนก็สิเอิ้นข้าวโพดบางคนก็เอิ้นสาลีเนาะแล้วแต่ว่าแต่ละคนสิเอิ้นเนาะส่วนข่อยเขาเอิ้นเป็นข้าวโพดซะพี่น้องนี่จะเป็นหน้าตาหัวสวีทที่ว่าข่อยซอยปะไว้เนาะก็จะมีหัวสวีทข้าวปุ้นแห้งกุ้งข้าวโพดเนาะที่ว่าเฮาซอยปะไว้แล้วก็สิมีปลาแซลมอนที่ว่าเฮาซอยปะไว้นั่นแหละพี่น้องแล้วก็จะมีแจ่วที่ว่าเฮาเฮ็ดปะไว้ดอกเอาแจ่วของเฮาลงมาโรยใส่นำกันเพราะว่าครกข่อยมันน้อยเกินไปเนาะก็เลยใส่วิธีนี้ซะพี่น้องใส่เวลาเฮาสิกินสิอยากอะ <laughs> หาครกมันก็น้อยเหลือเกินเนาะเพราะฉะนั้นคือเป็นมือเลยพี่น้องใส่ส้มมือดิบดีได้หาความสะอาดอยู่เด้อจ้า แล้วก็เอามาคลุกเข้าทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วก็เอามาจัดจานใส่จานพี่น้อง ผักแกล้มข้อยก็สิเป็นสลัดกรอบ ข้อยมักกินสลัดกรอบนี่พี่น้อง เพราะว่าอีกอย่างราคาสลัดกรอบก็บ่แพงเนาะ แล้วมันก็มีทุกฤดูเลยนะอยู่เนี่ยทุกคน อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตสลัดกรอบก็คือมีเนาะ เฮาก็สามารถกินกับหลายๆอย่างอยู่พี่น้อง กินกับเฝอ กินกับแจ่ว กินกับก้อยกับลาบ อิหยังก็แซ่บคือกันพี่น้อง สลัดกรอบนี่นะ นี่จ้าพี่น้อง หน้าตาเมนูยำแซลมอนแบบลาวๆ อยู่ประเทศอังกฤษพี่น้อง อุปกรณ์หรือว่าเครื่องปรุงของเฮาก็หาได้ส่ำนี้พี่น้อง ก็เลยใส่ส่ำนี้เนี่ยล่ะ กินตามมีตามเกิดจ้า
สบายดีทุกคน มาพบกับข้าพเจ้า Pimaii SaoLaos in UK คลิปนี้สิพาทุกคนมาลมเรื่องเดทกับผัวครั้งแรก แล้วกะตดให้ฝอดม ตดให้ฝรั่งดมพี่น้อง แล้วกะพากันไปเที่ยวไสแน่เนาะ เดทครั้งแรก ก็คือเริ่มต้นที่ว่าข้อยเดทกับแฟนข้อยครั้งแรกนะ บอกไว้ก่อนพี่น้อง ข้อยบ่เคยมีแฟนฝรั่งเนาะ ข้อยลมอยู่กับหลายคนนะ แต่ข้อยลมทางออนไลน์เนาะ คล้ายๆว่าวิดีโอคอลแชทกันธรรมดา แต่ว่าบ่เคยแบบมีแฟนฝรั่งมาก่อน แล้วก็บ่เคยมีผัวฝรั่งเนาะ บ่เคยมีลูก บ่เคยมีผัวมาก่อนพี่น้อง ข้อยก็กับสามีข้อยเนาะ ก็เดินกัน 2 ปีเนาะ คือข้อยปัจจุบันข้อย 28 เฒ่า 30 เนาะ เดินกัน 2 ปี ก็คือเริ่มเดทกันครั้งแรกนั่นก็คือฮู้จักกับสามีนี่นะ ก่อนสิมาเจอกันตัวจริง ฮู้จักกัน 1 ปี 4 เดือน ลมกันทางออนไลน์พี่น้อง เจอกันในแอปหาคู่ Tinder ลมกันช่วงนั้นก็คือ ข้อยบอกกับเพิ่นว่า ที่จริงข้อยลมหลายคนอยู่พี่น้อง ข้อยลมอันอเมริกา เยอรมัน แล้วก็อังกฤษคือเพิ่นนี่เนาะ ข้อยบอกว่า พอข้อยลมหลายคน เพราะฉะนั้นคือช่วงนั้นคือมันเป็นแบบ มันเบื่อนะพี่น้อง มันลมทางออนไลน์แล้วบ่เห็นหน้า มันเป็นช่วงโควิดแด่ ข้อยเลยยื่นคำขาดไปเนาะ ในสามคนนี่ข้อยยื่นคำขาดไปเลยว่า ให้มาหาข้อยภายในปีนี้ ช่วงนั้นคือช่วงที่ข้อยลมกัน ถ้าผู้ใดบ่มาข้อยคือสิเลิกเบิดเลย เพราะว่ามันเป็นแบบ มันมาลมทางออนไลน์แล้วมันซีเรียส มันแบบ มันบ่มีอิหยังที่แน่นอนนะ ข้อยก็เลย โอเค ข้อยบอกไปสามคนพี้น่ะ อเมริกาก็บ่มา เยอรมันก็บ่มา อังกฤษนี่มา แต่ข้อยบ่ฮู้ว่าสิมาแนวใด ข้อยบ่เคยไปเอเชีย เจ้าต้องให้ข้อมูลข้อยมา ถ้าสิให้ข้อยไป นั่นแหละ ข้อยก็ไปเสิร์ชหาข้อมูล ไปเสิร์ชหาอันนี้อันนั้นให้เพิ่นว่าต้องมาแนวใด แล้วช่วงนั้นถ้าสิมามันมายากเด้พี่น้อง มันเป็นโควิดเนาะ มันต้องได้กักโต ช่วงนั้นคือประเทศลาวบ่ทันเปิดประเทศ ประเทศลาวบ่เปิดประเทศ เพิ่นเข้ามาลาวบ่ได้เด้บัดนี้นะ โอเค ประเทศไทยเปิด ประเทศลาวบ่เปิด แต่ประเทศไทยเปิด ไปไทย เขาบอก นั่นแหละ ก็เลยบอกถ้าว่ามานัดเจอกันอยู่ไทยเนาะ ช่วงนั้นก็คือประเทศไทยกักโต 14 วัน วางแผนแต่สิมาหากันแต่ช่วง 14 วันแล้ว แต่ว่าคันกักโต 14 วันนี่ต้องไป แต่ว่าถ้าว่าเฮาอยากลงแบบกักตัวแบบช่วงนั้นคือมันมีเกาะสมุยบ่เอ้ย ภูเก็ต ภูเก็ตเนาะภูเก็ตเนี่ยที่ว่าต้องกักตัวประมาณ7วัน เออ7วันเนี่ยแหละ แต่ว่าคันสิลงบัดนี้สายการบินของทางฝั่งเขามันบินลงภูเก็ตเลยโดยตรงหันมีเนาะแต่ข่อยนี่มันไปจากภูเก็ตแต่ว่าประเทศลาวไปหาภูเก็ตโดยตรงมันบ่มีมันต้องไปดรอปเครื่องอยู่สุวรรณภูมิแล้วก็จังต่อจากสุวรรณภูมิไปภูเก็ตแต่ว่าถ้าจะเฮ็ดแบบนั้นคือบ่ได้ กฎของไทยเขาจะบ่ให้เฮาต่อเครื่องนะต้องบินโดยตรงสินะ เออ บ่ได้ ก็เลยว่า ถ้าฟังสถานการณ์ของประเทศไทยก่อน ว่าเขาสิเอาจั่งใด จนถ้าประมาณ2อาทิตย์พี่น้อง รัฐบาลไทยประกาศมันเนี่ย ประกาศว่ากักตัว1คืน โอ้ย บอกแฟนเขาเลยช่วงนี้ประเทศไทยกักตัว1คืนละแต่ว่าก่อนสิท้าวสิมาเนาะ ให้ไปซักวัคซีน เพราะว่าท้าวบ่เชื่อในเรื่องวัคซีนนะพี่น้อง ข่อยบ่เชื่อว่าวัคซีนมันสิสามารถแบบ ป้องกันโควิดจั่งใดนะเพิ่นเป็นคนที่ว่าบ่เชื่อเพราะฉะนั้นคือถ้าจะสิมาหาข่อยจะต้องไปฉีดวัคซีนไปซักวัคซีนเนาะพี่น้อง เออนั่นแหละท้าวก็ ไปจำใจไปพี่น้อง เพราะว่าอยากมาหาผู้สาวเลยต้องจำใจไปท้าวไปซักเข็มที่1ประมาณ3มื้อกลับมาติดโควิด เออ ก็เลยยื่นระยะเวลาของการที่สิมาหากันหั้นออกไปอีกเพราะว่าถ้าติดโควิดเนาะตอนนี้กักตัวอีก ก็คือช่วงนั้นคือท้าวกักตัวจากโควิดเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าเจ้าสิมาไทยกฎระเบียบของไทยต้องให้มีฉีดวัคซีน2เข็มจะจังมาได้ ไปฉีดวัคซีน2เข็มบัดนี้สิมานี่จั่งใดต่ออีกเอกสารจะได้เขาว่าเรื่องโรงแรมจะบ่ต้องเป็นห่วงข้อยจัดการเองเบิด เขาว่า โอนเงินให้ข่อย ข่อยสิจัดการเรื่องโรงแรมเรื่องอันนั้นนี่เองข่อยเอง เออพอช่วงนั้นก็คือ ถ้าเจ้าสิมาหาข่อยเนาะเขาบอกว่า ค่าใช้จ่ายของข่อยประมาณเท่านั้นเท่านี้น่ะจะต้องเป็นคนออก ข่อยคิดว่าถ้าเขาฮักเฮาเนาะ ส่ำนี้ข่อยคิดว่าตอนนั้นคือ ลองบอกกับท้าวไปว่าค่าใช้จ่ายของเท่านี้จะสามารถออกได้บ่ถ้าเขาบ่สามารถออกให้เฮาได้สินะข่อยก็สิตัดคนนี้ออกไปเลยบ่ลมเนาะ บ่แม่นว่าเห็นแก่เงินหยังนะพี่น้อง ข่อยลมกับสามีข่อยครั้งแรก จนเฒ่าปัจจุบันนี้ท้าวก็ยังบ่ได้ให้เงินข่อยใช้เนาะ แต่ว่าถ้ามีเหตุจำเป็นหรือเหตุฉุกเฉินหยังท้าวก็ให้อยู่เนาะไปหลิ้นไปเที่ยวไปจ่ายนั่นจ่ายนี่ท้าวจ่ายเรื่องกินเรื่องอยากจ่ายเนาะ เรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าว่าเฮาเว้าสู่เขาฟังเขาก็จ่ายเนาะเรื่องพวกเครื่องสำอางอาหารการกินสิเขาเจ้าก็จ่ายอยู่เนาะแต่ว่าท้าวบ่ได้เคยให้เงินเดือนข้อยใช้เนาะ ตอนที่อยู่ลาวก็ถามว่าให้บ่เนาะลมกันทีแรกนะบ่ได้ให้ข้อยเป็นคนเปย์ท้าวก่อนอยู่แล้วเนาะ ก็คือแต่ว่าจำเป็นให้บ่ก็คือถ้ามีจำเป็นก็ให้เนาะก็คือช่วง เว้าหลายเด้อพี่น้องก็คือช่วงนั้นก็คือข้อยบอกเขาเจ้าขายดินซี้นะแล้วก็ยังโอนเงินให้ซื้อดินนะพี่น้องคำว่าขี้ถี่บ่ ก็บ่ได้ขี้ถี่ แต่เขาเจ้าฮู้จักใช้เงินเนาะ นั่นแหละ มาเข้าสู่ตัวสิไปเดทกันพี่น้อง เว้าเรื่องยาวไปแล้วแหละ ตัวนั้นเนาะ ก็คือลมกับท้าว 1 ปี 4 เดือน แล้วก็จั่งบินมาเจอกันอยู่ไทยเนาะ แต่ช่วงที่ไปบินเจอกันอยู่ไทยนั่นคือข้อยไปฮอดก่อนเนาะ ข้อยไปฮอดสนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากนั้นคือพนักงานเขาจะมาฮับเอาเฮาเนาะ ไปพักอยู่โฮงแฮม ข้อยบินฮอดประมาณ 3 โมงแลงเนาะ ไปฮอดโฮงแฮมประมาณ 3 โมงแลง ข้อยก็อาบน้ำอาบท่าหยังแหละ สิถ่าเพิ่นน่ะ สิแต่งหน้าแต่งตาเฮ็ดงามๆ ว่าซั่น ถ่าเพิ่น สุดท้ายบ่ทันได้แต่งหน้าซ้ำน้อง หาก็อาบน้ำแล้วเนาะ นุ่งเครื่องหาก็แล้ว พนักงานมาเคาะประตูแล้วเอาเพิ่นมาส่งอยู่โฮงแฮม มาส่งอยู่หน้าห้อง หลังจากนั้นก็คือลมกันสองสามคำนี่แหละพี่น้อง ตอนช่วงลมกันข้อยก็แนมซี้แหละ แนมเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง แล้วเพิ่นก็แนมคือเพิ่นพี่น้อง เพิ่นบ่แนมเบิ่งหน้าข้อย เขาเป็นหยังจิคือบ่แนมเบิ่งหน้าข้อย เพิ่นอายพี่น้อง เพิ่นอาย เออ อายว่าซั่นนี่ คักบ่พี่น้อง มันอาย ข้อยบ่อายหยังพี่น้อง เพราะช่วงนั้นข้อยเป็นคนขี้ร้ายเด้พี่น้อง แต่ข้อยมั่นใจในตัวเอง ช่วงนั้นหน้าข้อยเห่อะพี่น้อง แถวนี้สิวเต็มอยู่ซี้เด้อ โอ้ย ความขี้ร้าย บ่ให้ว่านะพี่น้อง แต่ว่ามั่นใจในตัวเองซะอย่าง ข้อยบ่ได้สนเด้พี่น้อง ข้อยมั่นใจในตัวเองเนาะ ก็คือหลังจากท้าวมาฮอดเนาะ ข้อยมาฮอดก่อนเพิ่น แล้วข้อยก็ไปกวดโควิดอยู่ชั้นล่างเนาะ หลังจากนั้นข้อยก็มาอาบน้ำ ท้าวก็ลมกันได้ประมาณบ่โดนพี่น้อง สองสาม สี่ห้าประโยคเลยพี่น้อง ลมกันบ่ฮอด 10 นาทีซ้ำ ท้าวก็ลงไปกวดโควิดเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาคาร์ดไปนำพี่น้อง แบบว่าคาร์ด คีย์การ์ดโรงแรมนะพี่น้อง เพิ่นก็พุ้นหลงพี่น้อง ไปนำเขาเจ้าเลยนะพี่น้อง ชั้นเพิ่นพักกัน พักอยู่ชั้น 8 เพิ่นขึ้นไปชั้น 11 ชั้น 12 เพิ่นพี่น้อง ไปโทรหาเฮาว่ามาฮับข้อยแหน่ว่าซั่นนี่ ข้อยบ่ฮู้ทางไป อันข้อยลงไปบ่ได้ เพิ่นสิลงไปชั้นลุ่มแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดเนาะ จะพักอยู่ชั้นใดน่ะ คาร์ดนั่นน่ะ มันจะให้เฮาอยู่แต่ชั้นนั้น แต่จะบ่สามารถไปชั้น 5 ชั้น 7 ชั้น 8 หยังได้ จะพักอยู่ชั้น 8 จะก็อยู่ในชั้น 8 จะบ่สามารถไปชั้น 6 ชั้น 10 ชั้น 9 ไปบ่ได้พี่น้อง เขาบ่ให้เจ้าไปแล้ว คาร์ดตัวนั้นมันแตะ แตะจั่งใดก็บ่ได้ ข้อยก็ไปฮับท้าวเนาะ ไปฮับท้าว ข้อยก็ไปติดอยู่ลิฟต์พี่น้อง ติดอยู่ลิฟต์ เพราะว่าข้อยสิไปฮับท้าวอยู่ชั้น 11 ไปบ่ได้พี่น้อง <laughs> ไปบ่ได้ กดจั่งใดก็บ่ได้ กดจั่งใดก็บ่ได้ มันก็บ่ให้เฮาไปเด้พี่น้อง เออ นั่นแหละ มันบ่ยอมให้เฮาไป พอดีอันมันมีสปีกเกอร์อยู่อันลิฟต์เนาะ แล้วมีพนักงาน สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าจะไปไหนคะ ข้อยก็บอกว่าข้อยสิไปหาแฟนของข้อยอยู่ชั้น 11 เพราะว่าถ้าอันแฟนข้อยติดอยู่หั่น อ๋อ คุณไม่สามารถไปได้นะคะ อย่างนั้นเขาบอกว่า คือทางโรงแรมเรามีนโยบายก็คือลูกค้าพักอยู่ชั้นไหนก็ต้องอยู่ชั้นนั้นนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราไม่อนุญาตให้ลูกค้าหรืออย่างไปที่อื่นอย่างเงี้ย เพื่อความปลอดภัยอย่างสักอย่างเนี่ย เขาเจ้าก็เว้าหลายเนาะ เขาว่าอันที่เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ เขาก็บอกว่า รบกวนรอที่ลิฟต์นะคะ เดี๋ยวจะมีพนักงานนำพาคุณไปเจอแฟนจั่งซี้นะ พนักงานก็มาหาเฮาอยู่ในลิฟต์ แล้วก็พาขึ้นไปฮับเอาเพิ่น แล้วข้อยก็พาเพิ่นลงไปกวดพี่น้อง <laughs> ลงเพื่อว่าเอาลงไปกวดโควิดก็พาเพิ่นขึ้นมาห้องอีก โอ้ย มาห้องก็มานั่งลมกันพี่น้อง ลมไปลมมาจั่งใด คักบ่ ลมกันลมไปลมมา ถ้าตดปู๊ด ตดค่อยๆ แบบก็ได้ยินเสียงอยู่พี่น้อง ปู๊ด โอ้ sorry เพิ่นว่า sorry ข้อยก็ เขาคิดในใจ ป๊า ขนาดเดทแรกมันยังกล้าตดใส่กูส่ำนี้เนาะ ลมกันประมาณบ่ฮอด 2 นาที เจอข้อย บักแฮงซะพี่น้อง ยาวเหยียดไป อ๋อ that's my turn เขาบอก <laughs> แล้วก็เฮ็ดยิ้ม ที่ข้อย เขาบอก ที่ข้อย นั่นแหละครั้งแรก ตดให้ผู้บ่าวดมพี่น้อง ตดให้ฝรั่งดมครั้งแรกเลย เดทแรกอีกแล้วพี่น้อง เออ คักบ่พี่น้อง อีเผิ้ง เป็นโตของตัวเองเต็มร้อยพี่น้อง ตดให้ฝรั่งดม เขาเจ้าตด เขาเจ้าตดบ่แฮงส่ำเพิ่น เพิ่น โอ้ย เร่งเครื่อง เออ นั่นแหละพี่น้อง ช่วงนั้นก็คือแบบ ข้อยบ่ฮู้เป็นหยังเนาะ ข้อยลมกับผู้นี้นะ คือแบบ มันเป็นลักษณะแบบสบายใจไง ขนาดเดทแรกนะพี่น้อง โอ้ สบายใจขนาดเลยแบบ มันบ่ได้กังวล มันบ่ได้เกร็งอิหยังซี้นะ แบบ เขาเจ้าเฮ็ดให้เฮาแบบ บ่ได้คิดว่า เออ ต้องแต่งโตแนวนั้น แต่งโตแนวนี้ให้ถูกใจ บ่ พี่น้อง ข้อยแต่งโตตามสไตล์ ข้อยอยากแต่งหยังข้อยก็แต่ง ข้อยก็บ่ได้สนเนาะ คือกินนี่ข้อยก็กินในสิ่งที่ข้อยมัก ข้อยพาเพิ่นไปกินหยังพี่น้อง ข้อยพาเพิ่นไปกินทอดจิ้งหรีด <laughs> บักม่วงดอง อัน ข้อยพาเพิ่นไปกินนะพี่น้อง อันพวกไอ้หยัง พวกทอดแมงขนูน แมงขะนีน จั่งข้อยพาเพิ่นไปกิน เอ้า มึงย่าน ไปไทยน่ะ เดือนหนึ่งน่ะ เพิ่นเจ็บท้องสามเทื่อพี่น้อง <laughs> ขี้ไหลดามดาก ขี้ไหลดามดาก พอข้อยพาลาวไปกินอาหารแบบ พาไปกินเลยซี้นะ แบบ ดีแซ่บ ลองเบิ่งหั่น ให้ลาวลองกินอิหยัง ให้ลาวลองซี้นะ ให้ลาวลอง ที่ลาวเจ็บลาวเป็นมานี่ ข้อยได้ไปนอนเฝ้าเพิ่น แต่ว่าบ่ได้เข้าโรงหมอเด้อพี่น้อง แต่ว่าเอายาให้เพิ่นกินซี้นะ แผนสิไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ บางเทื่อก็ล่ม ย้อนว่า เพราะว่าเพิ่นเจ็บท้อง เพิ่นไปบ่ได้เด้ เพิ่นต้องเที่ยวเข้าห้องน้ำ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เข้าห้องน้ำเป็น 10 เทื่อพี่น้อง นั่นแหละก็คือ เดทแรก ก็พากันไปเที่ยว ไปเที่ยวอันเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ 3 คืนเนาะ ออกจากเชียงใหม่ก็ไปภูเก็ต ไปภูเก็ต 3 คืน ออกจากภูเก็ตแล้วก็ไปพัทยา พอจบทริปสามทริปเนี่ยแล้วเนาะ ก็เลยมาลมกันว่าสิเอาจั่งใดกันต่อนี่ เพิ่นสิกลับแล้ว ใกล้สิกลับแล้ว แล้วพวกข้อยก็มาพักอยู่แถวถนนข้าวสารหั่นน่ะ แล้วพากันไปเที่ยวถนนข้าวสาร ข้อยว่าสิเอา เจ้าจั่งใด เดทแรกข้อยถามจั่งซั้นเลยเด้ สิไปต่อบ่ หรือสิเลิก ก็คือแบบ ข้อยเป็นคนที่ว่าเว้าตรงๆ อยู่แล้ว ข้อยบ่ได้แคร์นะ ข้อยบ่ได้แคร์ ตอนช่วงนั้นคือข้อยบ่ได้แคร์คำตอบเลยว่า เจ้าสิตอบว่าเลิก สิไปต่อหรือจั่งใด เออ ตอนนั้นทริปสุดท้ายนั้นข้อยถามเพิ่น ตอนนั้นคือข้อยถามเพิ่นอยู่พัทยา อยู่หาดพัทยา หาดจอมเทียน ตอนนั้นที่ถามนะ แล้วท้าวบอกข้อยมาว่า ถ้าสิจริงจังเนี่ยต้องไปหาครอบครัว ข้อยฟังบ่เข้าใจ เว้าอีหยังวะ บ่เข้าใจ บ่เข้าใจ เขาว่า นี่โทรศัพท์ นี่โทรศัพท์ <laughs> จะบอกใส่โทรศัพท์เจ้าเดี๋ยวนี้จะก็ ท้าวก็เขียนในโทรศัพท์เนาะ ได้ใช้ Google Translate มาให้ข้อยอ่านพี่น้อง แบบว่าความหมายเพิ่นว่า ถ้าสิจริงจังนะ ต้องให้ฮู้จักกับครอบครัวเจ้า พาข้อยไปหาครอบครัวเจ้า เดี๋ยวนี้เพิ่นอยากไปหาครอบครัวเฮา ข้อยก็ส่งไปคืนเนาะ ข้อยก็อยู่นำกัน นั่งนำกันนี่พี่น้อง แต่ข้อยส่งคืนว่า ข้อยจะเข้าประเทศลาวบ่ได้ ประเทศลาวบ่เปิด บ่เปิดประเทศ เพิ่นว่าจะมีพ่ออยู่ไทย จะมีญาติพี่น้องจะอยู่ไทย ไปหาพี่น้องจะอยู่ไทยนี่ ไปหาพ่อจะอยู่ไทย ข้อยหั้นแบบ ด้วยความที่ว่าพ่อของข้อยลาวถิ่มข้อยไปแต่น้อยๆ ซี้นะ ลาวก็ไปเอาเมียใหม่ เมียลาวเป็นคนไทยซี้นะ อยู่อยุธยา แล้วลาวก็มีลูกกับคนไทย อายุประมาณ น้องที่ว่าเป็นน้องสาวข้อยนะ แต่ว่าลาวแม่เป็นคนไทยซี้นะ อายุก็ 21 22 ปีเด้พี่น้อง ข้อยว่าข้อยผัดบ่ได้เติบโต แล้วก็บ่ได้คุ้นเคยกับลาวปานใดซี้นะ ก็ข้อยมาฮู้จักว่าข้อยมีพ่อตั้งตอนที่ข้อยเรียน high school ใกล้สิจบ ม.7 แล้วพี่น้อง ใกล้สิจบ high school เพราะว่าย่าของข้อยเสียน่ะ ลาวมาร่วมงานศพของย่าข้อยนะ ย่าของข้อยก็คือแม่ลาวหั้นแหละ แม่ลาวเสีย ข้อยจั่งฮู้ว่าข้อยมีพ่อ ที่จริงแล้วข้อยคิดว่าข้อยบ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะ แม่ข้อยตายแล้วซี้ ลาวก็ถิ่มข้อยไป ข้อยบ่เคยเห็นหน้าลาวจักเทื่อ โอเค บัดนี้เฮาก็บ่ได้สนิทชิดเชื้อปานใดซี้นะ โอเคว่า เพิ่นอยากเห็น โอเค ก็พาเพิ่นไป พาเพิ่นไปก็เหมารถแท็กซี่ไปประมาณ 2,000 บาทเนาะ แต่กรุงเทพฯ ลงไปอยุธยา ก็ไปพาลาว พาแฟนข้อยไป ก็ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงนี่แหละ ที่จริงไปหาเขาเจ้านะ ทั้งแม่คนไทยลาวก็ดีอยู่ แล้วลาวก็เว้าหยังกับเฮาดีอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าเฮาบ่ค่อยได้สนิทชิดเชื้อกับเขาเจ้าซี้นะ มันก็รู้สึกแบบว่า แบบเป็นจั่งใด มันเป็นแบบบ่คุ้นเคยว่าซั่นซะ แต่ก็โอเคอยู่เนาะ เขาเจ้าก็ดีหยังกับเฮาอยู่ แต่แบบเฮารู้สึกได้แบบว่า บ่ฮู้ได้ ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบเขินๆ อายๆ จั่งใดแหละ เพราะว่าเฮาบ่ได้เติบใหญ่กับเขาเจ้าเนาะ มันเป็นแบบลักษณะแบบ บ่ฮู้สิอธิบายพี่น้อง แต่ว่าโอเค เขาเจ้าก็โอเค ต้อนรับหยัง เขาเจ้าก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้ <laughs> แล้วเพิ่นก็ไปกินข้าวอยู่หั้น จะกินแซ่บบ่แซ่บก็บ่จักดอก ให้กินหยังก็กินเนาะ อันเขาเจ้า ข้อยก็ลมกับเขาเจ้าสิ ลมหยังก็ลมหมดแหละ เพิ่นก็ฟัง ฟังก็ฟังก็บ่เข้าใจดอกพี่น้อง แล้วข้อยก็บ่ได้แปลให้เพิ่นอีหยัง เพราะข้อยภาษาอังกฤษข้อยก็ปูๆ ปลาๆ ข้อยก็บ่จักสิแปลตอนนั้นน่ะ เดทแรกข้อยบ่ฮู้สิแปล ก็เลยพากันไป ก็คือไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่แหละ หลังจากนั้นก็กลับมา กลับมาโรงแรม กลับมาโรงแรมก็คือมาเกียมเครื่องเกียมของหยังนี่แหละ แล้วว่าถ้าสิกลับเนาะ มื้อใหม่มาก็พาเพิ่นไปกวดโควิด ไปกวดโควิดแล้ว ก็คือตอนค่ากวด 5,000 บาทเนาะ ค่ากวดโควิดนะ ก่อนกลับเนาะ ค่ากวดโควิดอยู่หน้าสนามบิน 5,000 บาท 5,000 บาทก็คือประมาณ 24 ชั่วโมงนี่แหละ ฮู้ผล ในภายในส่ำนี้น่ะ ที่จริงมันต้องประมาณ 12 ชั่วโมงก็ฮู้ผลนะพี่น้อง แต่ว่าพวกข้อยมันบ่มีเวลาไปเอา ก็เลยกะว่าสิไปเอาตอนช่วงท้าวขึ้นเครื่องเลยซี้นะ หลังจากมื้อใหม่มาก็พอดีพากันไปเอา พากันไปเอาก็ว่าท้าวติดโควิด ช่วงก่อนสิพาท้าวไปเอาผลกวดน่ะ ข้อยหั้นเป็นไข้ขึ้นแบบ ช่วงนั้นมันรู้สึกอาการของมันออกแล้วนะ มันเป็นแบบหายใจบ่ออกอิหยังอิหยังแหน่ นั่นแหละ ข้อยก็ไปบอกเขาเจ้าว่า ช่วงนั้นเขาเจ้าท้าวติด ฮู้แล้วว่าท้าวติดโควิด เขาเจ้าก็เอาท้าวไปอยู่ในห้อง มันเป็นคล้ายๆ คือเป็นตู้อิหยังเกาะ ตู้น่ะ เอาท้าวไปนั่งอยู่หั้น แล้วยังข้อยนั่งอยู่นี่ บัดนี้อาการข้อยตอนนั้นคือช่วงสิบ่ไหว คิดหลายอย่างช่วงนั้นคือ กูสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยฮู้แล้วว่าข้อยติดโควิด แต่ว่าทั้งที่ว่า อันข้อยกวดแบบธรรมดาเนี่ย กวดเองเนี่ย หาเทื่อก็บ่ขึ้นเนาะ แต่ข้อยรู้สึกว่าข้อยติดโควิดอะ เพราะอาการข้อยมันบ่งบอกว่าซั่นซะ อาการข้อยมันบ่งบอกแล้ว ข้อยรู้สึกว่าข้อยบ่ไหวแล้วซี้นะ ข้อยก็บอกเขาเจ้าแล้วว่าข้อยติดโควิด พนักงานเขาก็บ่สนเฮา เพราะว่ามันคนหลายเนาะ ก็บ่ติเขา เพราะว่ามันคนหลาย มันคนหลายเดะล่ะ เขาเจ้าก็บ่สนเฮา ข้อยเลยถามว่า ข้อยนี่สามารถออกไปแถวนอก ย่างออกไปได้นอกได้บ่ เพราะว่าตอนนี้ข้อยหิวน้ำ แล้วข้อยอยากเข้าห้องน้ำ เขาว่าเจ้าไปได้ตามสบายใจเจ้าเลย เจ้าอยากไปไสเจ้าก็ไปเนาะ แต่ช่วงนั้นก็คือข้อยฮู้ว่าข้อยติดโควิดแล้วแหละพี่น้อง แต่ข้อยถามพนักงานเขาอยู่หั้นนะ แพทย์พยาบาลที่เขาเจ้าอยู่นั่น เขาเจ้าว่าไปได้ว่าซี้นี่ โอ้ย มันอยากเข้าห้องน้ำสิตาย มันอดบ่ไหวเด้พี่น้อง ไปเด้ ไปฮอดพุ้นน่ะ บัดนี้ย่างผ่านเครื่องกวดหน้าสนามบินหั้นนะ มันสิมีเครื่องกวด มันก็ดังตีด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  เขาเอิ้นข้อยมา เจ้ามานี่เนาะ เป็นหยัง เพราะว่าข้อยไอ ข้อยบ่สบาย ข้อยเจ็บหัว ข้อยก็ว่าจั่งซี้เด้เนาะ เอ้า เขาว่าเจ้าคือว่านี่ ข้อยมานี่เด้ พยาบาลเขาเจ้าว่าให้ข้อยไปไสก็ได้ว่าซั่น แล้วเดี๋ยวนี้ข้อยอยากเข้าห้องน้ำแฮงๆ นี่ ข้อยบ่ไหวแล้วนี่ แล้วบัดนี้ข้อยว่าข้อยเจ็บหัว มียาพาราบ่จั่งซี้นะ ข้อยขอเขาเจ้ามีพาราไหมจั่งซี้นะ ตอนนี้ข้อยบ่ไหวแฮงแล้ว พนักงานเขาก็ไปถามหมู่เขาเจ้าเนาะ ที่ว่าพนักงานเขาเจ้าเฝ้าเครื่องกวด เขาเจ้าก็ไปเอาพารามาให้ ขอบใจเขาเจ้าหลายๆ เนาะ เขาเจ้าเอาพารามาให้เหลือเม็ดเดียว อ๋อ ยังเหลือเม็ดเดียวค่ะ เออ เม็ดเดียวก็บ่เป็นหยัง เม็ดเดียวก็เม็ดเดียว ขอบคุณค่ะ เขาก็บอกให้เฮาไปห้องน้ำห้องน้ำอันนี้ แล้วก็ให้เฮาฟ้าวกลับไปอันสถานที่อันที่ว่าเฮามาหั้นนะ เพราะว่าเขาก็บ่อยากให้เฮาไปบริเวณรอบๆ อื่นซี้นะ โอเค ข้อยก็ไปแต่ห้องน้ำ ข้อยกลับมานั่งอยู่หั้น ช่วงนั้นคิดหลายเลยพี่น้อง คิดเนี่ยบ่แม่นสิคิดหยังใด ย้านบ่มีเงินปัวเจ้าของ เพราะว่าเงินข้อยตอนนั้นมีติดในบัญชีประมาณ 30,000 บาท แต่ว่าพนักงานที่อันพยาบาลอยู่หั้นเขามาบอกว่า ถ้าเจ้าสิกักโต ค่ารักษาพยาบาลประมาณ 7 หา 80,000 บาท โอ้ 7 หา 80,000 บาท ที่ตอนนั้นที่มันใจสิเป็นสิตายหยัง มันบ่มีเงินกักโต ไห้ ไห้ ไห้อยู่หั้น นอนนำไห้นำ บัดนี้ก็โทรหาน้อง โทรหาญาติพี่น้องอยู่ไทย โทรหาน้องสาว น้องสาวผัดอยู่อพาร์ตเมนต์ซี้นะ น้องสาวว่า ถ้าว่าบ่มีเงินหยังซี้นะ ให้มากักโตอยู่ห้องลาวซี้นะ อยู่ห้องน้องสาวหั้น แล้วน้องสาวหั้นสิไปอยู่โฮงหมอ เพราะว่าลาวเป็นพยาบาลเนาะ ลาวก็สิว่าสละห้องลาวให้ซี้นะ คันเอื้อยบ่มีเงินนะ คันเอื้อยบ่มีเงินสิไปกักโต กักโตซี้ ก็ให้ไปกักโตอยู่ห้องน้องหั้นก่อน แล้วน้องหั้นสิอาสาสละให้เอื้อยหั้นไปนอนอยู่โฮงหมอซะ ซามเอื้อยหายดีซี้นะ ถ้าว่าผลกวดเขาออกมา ผลกวดเขาออกมาบ่เป็นโควิดเนาะ แต่ว่าเขาต้องให้ เขาเอิ้นว่าหยัง ให้พักฟื้นอิหยัง แบบว่าให้เฮาแยกสเปซเอาเพื่อเมคชัวร์ เพื่อให้มั่นใจว่าเฮานี่บ่เป็นโควิดอีหลีเนาะ ถ้าว่าข้อยติดโควิดอีหลีซี้นะ ข้อยก็ต้องได้ไปกักโตแม่นบ่ แต่ว่าถ้าข้อยบ่ติดโควิด ข้อยต้องได้ไปกักโตคนเดียวอีก เพื่อว่า เพราะเฮาอยู่ใกล้ชิดติดแปะกับผู้ที่ติดโควิดเด้ ช่วงนั้นคือ โอเค ตอนนั้นก็คือ ข้อยฮู้แล้วข้อยติดโควิดแล้วช่วงนั้นนะ ข้อย หมอยังบ่ได้บอก กวดยังบ่ได้ออกพี่น้อง แต่ว่าอาการของเฮาเนี่ยมันรู้สึกเลยว่าเฮาติดโควิด ไห้ ไห้อีหลีเด้พี่น้อง ไห้ โทรไปหาลุง ลุงก็ให้กำลังใจ บ่เป็นหยังเนาะ ลุงอยู่เมืองเลยก็บ่เป็นหยัง สู้ๆ อิหยังน่ะ ถ้าว่ามีหยังให้ช่วยก็บอกซี้นะ ลุงหั้นก็ว่ามีหยังให้ช่วยก็บอก บัดพ่อข้อยบ่ได้คิดสิอยากเป็นห่วงข้อยเลยพี่น้อง โทรมาหาอยู่ แต่ว่า ซั่นว่า ช่วงข้อยกักโตน่ะ มีเงินบ่ว่าซั่น สิขอเงินซื้ออันนั้น โอ้ย ข้อยว่าข้อยกักโตนี่ข้อยคิด ข้อยก็บ่ได้เว้าซั้นเนาะ ข้อยก็ว่าบ่มีแล้วก็แล้วเนาะ แต่ว่าในใจข้อยคิดว่า ปาจิโธ ข้อยกุ้มใจสิตาย ย้านบ่มีเงินจ่ายค่ากักโต ติดโควิด แล้วบัดสิมาโทรขอเงิน <laughs> ช่วงนั้นคือ โอ้ บ่ไหวแล้วเด้อว่ะ แล้ว โอเค นั่นแหละ ก็สรุปคือติดโควิดนำกันพี่น้อง ก็ไปกักโตอยู่โรงแรม ไปกักโตอยู่โรงแรมหั้น 10 คืน ไปกักโตอยู่โรงแรม 10 คืนนั่นก็คือ ค่าใช้จ่ายในการกักโตเนาะ ของแฟนข้อยหั้น สามีของปัจจุบันนี่แหละ 84,000 ส่วนค่าใช้จ่ายของข้อยแม่น 74,000 ข้อยคิดว่าสองคนน่ะกักโตอยู่ห้องเดียวกัน ค่าใช้จ่ายสิถูกลง แต่บ่จ้ะ ก็แพงอยู่เนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็ให้กินยาอีหยังเนี่ย ยาอันนั้นให้กินหั้นนะพี่น้อง ปวดเบิดสันหลัง แสบเบิดสันหลัง เยี่ยวก็เยี่ยวยากยาก ยาอันนั้นน่ะ โอ้ ทรมานสิตายได้กินยานั่น ยาอิหยัง ยาที่ว่ารักษาโควิดหั้น ทรมานอีหลี ยานี่ โอ้ย คันคิดว่าแสบเบิดสันหลังกินยาเทื่อเดียวหั้นก็ ปะจิโธ ทรมาน กินเทื่อหนึ่งบ่ได้สิกินน้อยเด้พี่น้อง กินเป็น 10 เม็ด ก็ว่ากักตัวอยู่หันหลังจากกักตัวอยู่หันคือพากันออกมาอยู่สุขุมวิทอยู่โรงแรมหันพักอยู่สุขุมวิทหันก็ประมาณ3คืนออกจากอยู่หันก็คือท้าวกะบินกลับอังกฤษช่วงที่ท้าวบินกลับอังกฤษท้าวให้เงินเป็น 50,000 บาทให้เงิน 50,000 บาทเพื่อหยังเพื่อให้ข้อยกลับไปกักตัวอยู่ลาวเพราะว่าเขาว่าเพิ่นถามข้อยว่าค่าใช้จ่ายในการกักตัวอยู่ประเทศลาวนี่เท่าใดข้อยประมาณ 50,000 บาทเพิ่นก็ให้ข้อย 50,000 บาทพี่น้องหลังจากท้าวกลับไปประเทศอังกฤษเนาะข้อยก็กลับไปเมืองเลยพอวีซ่าข้อยขอมาไทย3เดือนเนาะข้อยก็สิขออยู่เบิดวีซ่าซะเพราะว่าข้อยอยากรอท่าว่าสถานการณ์ของประเทศลาวสิมีการเปลี่ยนแปลงแนวใดเนาะข้อยท่าให้ประเทศลาวลดผ่อนการกักตัวลงเนาะก็คือไปรอท่าอยู่เมืองเลยไปอยู่เฮือนลุงเนาะก็ไปอยู่เมืองเลย2เดือนพี่น้องไปอยู่เมืองเลย2เดือนก็คือใกล้สิเบิดวีซ่าแล้วก็ออกก็เลยตัดสินใจออกข้ามทางด่านก็คือด่านหนองคายเวียงจันทน์ออกทางนั้นช่วงนั้นก็คือสิออกไกลออกช่วงนั้นคือยากเด้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ากำหนดให้ออกมื้อละครั้งเนาะก็คือสิออกช่วง2โมงแลง2โมงแลง2โมงแลงประมาณนี้แหละเอ้ยออกประมาณช่วงเที่ยงๆเนาะแต่ว่าทราบแลนเอกสารแลนนั่นแลนนี่แหละประมาณ2โมงจะได้ออกเนาะแล้วก็รถเขาจะมารับแล้วก็มันสิมีค่าใช้จ่ายอันแต่ว่าค่าใช้จ่ายอันก็บ่หลายดอกพี่น้องประมาณรวมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างประมาณ200บาททั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นหั้นพอข่อยมาฮอดด่านหนองคายช้าเกินไปแล้วเขาเจ้าข้ามบ่ได้เขาเจ้าบ่อนุญาตให้ข้ามอีกเนาะก็ต้องได้นอนท่าอยู่หนองคายอีกคืนหนึ่งพี่น้องหลังจากนั้นก็คือจั่งได้ออกมาจั่งค่อยได้ออกมาข้ามหลังจากนั้นก็คือรถทางฝั่งลาวนี่ก็มารับก็ไปศูนย์กักตัวไปศูนย์กักตัวช่วงที่ข้อยกักตัวมันกักตัวอยู่7วันพี่น้องกักตัวอยู่7วันแต่ก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือบ่อนที่กักหั้นนะพี่น้องมันบ่ได้คนหลายขนาดนั้นเนาะเพราะว่าข้อยเห็นช่วงที่ว่าช่วงคนลาวกลับประเทศลาวหลายๆคนช่วงนั้นเขาเจ้าจะนอนอยู่ในอันตึกใหญ่ๆแล้วก็เป็น100คน200คนอยู่ในหั้นน่ะข้อยคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นสินะเพราะฉะนั้นข้อยก็เกียมซื้อเต็นท์พี่น้องเกียมมาเบิดเดะเกียมเต็นท์เกียมพวกผ้าห่มอิหยังหั้นนะแล้วก็พวกแฟ้บสบู่พวกเครื่องที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันซี้นะข้อยก็ซื้อมาเนาะแต่สุดท้ายก็บ่ได้ใช้เพราะว่าพอเรามาอยู่พี้เนาะเรามาอยู่ศูนย์กักตัวหั้นน่ะศูนย์กักตัวเขาจะมีอาหารให้เรากิน3คาบต่อมื้อเนาะแล้วก็ห้องหนึ่งก็ห้องประมาณส่ำนี้แหละ4คนต่อห้อง4คนต่อห้องแล้วมีห้องน้ำในโตเนาะแล้วก็มีอาหารให้กิน3คาบแล้วเขาเจ้าก็สิมีอันพวกบ่อนอยู่บ่อนนอนให้เนาะแล้วก็จะมีอันพวกแฟ้บสบู่ซุฟอกซุฟฟี่หยังให้เราโอเคโอเคก็คือคิดว่าโอ้ก็คือโชคดีกว่าอันเพราะว่าเห็นเขาเจ้าเอาลงในพวกออนไลน์พวกเขาเจ้ามารุ่นก่อนๆก่อนเราซี้นะเขาจะแบบเบิ่งแบบคือแย่อิหยังจั่งซี้นะแต่ว่าเรามาสุดก็โอ้โชคดีสำหรับฟรีก็ส่ำนี้ก็โอเคแล้วตัวเองแบบพออยู่ได้เนาะเพราะว่าบ่ได้แย่บ่ลำบากขนาดนั้นน่ะคนอื่นอยู่ได้บอกตัวเองว่าคนอื่นอยู่ได้เราก็อยู่ได้คือกันเนาะ มันก็บ่ได้ลำบากลำบนขนาดนั้นสินะ ก็โอเค ก็อยู่ไป ก็คือ ส่วนนั้นคือมันกักโต 14 วันเนาะ แต่ว่าข้อยเข้ากักโต 2 คืนเนาะ หลังจากนั้นนโยบายรัฐบาลลาวออกมาว่ากักโต 7 วัน โอ้ย โชคดีไปหลายเติบ กักโต 7 วัน หลังจากออกจากกักโตแล้วก็กลับมาอพาร์ตเมนต์ เพราะข้อยเช่าอพาร์ตเมนต์ปะไว้เนาะ ก็คือนั่นล่ะ ก็คืออยู่อพาร์ตเมนต์ต่อ จนกระทั่งได้ขอวีซ่ามาประเทศอังกฤษ มาในนามวีซ่าท่องเที่ยว บัดนี้มาอังกฤษนะพี่น้อง สำหรับใผอยากฮู้ว่าขอวีซ่าใช้เอกสารหยังแหน่ซี้นะ แล้วก็ใช้เวลารอถ่าเอกสารດົນປານใดซี้ ก็คอมเมนต์มาพี่น้อง แล้วข้อยสิมาอัดคลิปบอกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ แล้วก็ขอบใจหลายๆทุกคนที่คอมเมนต์ ที่กดติดตามเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย มาเด้อพี่น้อง กินตำ